ฮัลโหลทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมช่อง AHLEXTH นะครับเกม FIFA ONLINE4 ครับทุกคนเช่นเคยครับผมคลิปนี้ก็เป็นรีวิวทีมงบน้อยนะครับหรือฟูลทีมงบน้อยนั่นเองนะครับ EP ที่ 27 นะครับถ้าจำไม่ผิดอีกแล้ว นะ <laughs> ครับประมาณนั้นประมาณ EP 27 นะครับทุกคนผมมีตัวหนึ่งในทีมนะครับก็คือฮาเซเบ้นะครับมันขายไม่ออกสักทีเดี๋ยววันนี้จัดบวก8เลยเอ้ยไม่ใช่ดิ จัดฟูลทีมญี่ปุ่นเลยแล้วกันนะจับฟูลทีมญี่ปุ่นเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าตาทีมญี่ปุ่นกันผมได้เลือกมาแล้วแหละนะครับแต่ยังไม่ซื้อนะครับเดี๋ยวค่อยไปเลือกซื้อเดี๋ยวขอจัดแผนใหม่แป๊บนึงอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเลือกตำแหน่งครับไปทีละตำแหน่งนะกองหน้าตัวเป้าก็แน่นอนครับผมเป็นชินงิโอกาซากิแน่นอนครับอยากได้ปีนี้แต่มันไม่มีนะครับเดี๋ยวขอข้ามไปก่อนเป็นปีกขวาคุโบะนี่พลาดไม่ได้ผมไม่มีขายเมื่อกี้ยังเห็นมีอยู่เลยหายไปซะแล้วอ่ะทาคุมิมินามิโนะครับพันล้านครับตัวนี้น่าจะได้อยู่จัดมาเลยแล้วกันนะครับเอาไปเล่นปีกซ้ายก็ได้นะกองกลางตัวรุกต้องเป็นคามาดะ 2,000M เดี๋ยวขอไปตัวอื่นก่อนแล้วกันนะครับชินจิคากาวะอ๋อคากาวะมี BTB แต่มันแพงไปครับเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับจัดมาเป็นบวก6เลยตำแหน่ง CM นากาตะอ๋อนากาตะก็ได้อยู่นะเอาเป็นบวก5พอนะครับกลางตัวรับก็ต้องเป็นไอตัวเมื่อกี้ฮาเซเบ้แบ็กซ้ายเป็นนากาโตโมะนะมี2ปีอุ้ยแพงว่ะไอ้เหี้ยแพงมากแบ็คขวาเป็นซากาอินะมีแต่ตัวแพงๆครับแพงจริงทุกคนมีแต่แบบตัวบั๊กอะขอเลือกคามาดะมาอีก1ตัวแล้วกันนะแล้วก็โทมิยาสุนี่ไม่มีไม่ได้ครับมีตัวเดียวซื้อเลยแล้วกันนะครับเหลือแบ็คซ้ายแบ็คขวาไปยอมซื้อหน่อยแล้วกันนะลืมเอาเลือกผู้รักษาประตูมานี่หว่านากาโตโม่ไปพันล้านไปยอมเสียซะหน่อยไปมันไม่มีครับทุกคนขออภัยคุโบะอ่ะงบเหลือจัดบวก6ไปเลยครับเหลือกองหน้าเป้าด้วยห่างกันแค่1นะพลังแฝงอุ้ยต้องเลือก UP อยู่แล้วนะทุกคนเลือกเป็น UP อยู่แล้วนะพันล้านงบจะเหลือซื้อผู้รักษาประตูไหมเนี่ยเหลือ 900M ผู้รักษาประตูก็บั๊กอีกโอ้ต้องตีครับตัวนี้ต้องซื้อไปตีนะต้องเลือกเป็นปีนี้แหละนะครับ LH ตัวนี้ก็บั๊กอยู่เหมือนกันนะ5เดี๋ยวติ๊กไว้ก่อนนะเผื่อตีติดยากครับเผื่อตีเสียเวลาไม่ใช่อะไรผมเลือกมาเกินนี่หว่าผมลืมว่าผมมีฮาเซเบ้อยู่นะนากาตะต้องเป็นตัวสำรองนะครับนั่งสำรองไปก่อนลืมดูเลยว่ามีฮาเซเบ้อยู่ในทีมราคาทีม 12,000 แล้วตอนนี้ 12,500 นะครับเดี๋ยวต้องไปตีไอ้ตัวนี้ก่อนเนี่ยคาวาชิมะถ้าอ่านผิดขออภัยนะทุกคนขอบคุณพระเจ้าไม่มีอะไรให้กูสักตัวขี้เกียจหาอะไรนะไม่ใช่อะไรนะมันตียากมากนะทุกคนแค่บวก5เนี่ยเอาจนหัวร้อนอะตีเป็นชั่วโมงก็ไม่ติดอะบางทีอะโอ้โหแค่บวก3ยังแตกไปไม่มีอะไรครับทุกคนจัดตัวนี้มาเลยแล้วกัน 500M ตังมีครับตังเหลือพอดีหมดงบฮารากุชิตัวสำรองไปใช้ตังเก่งมากมีเท่าไหร่ก็แบบใส่หมดอะไม่ให้เหลืออ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาทีมเรากันบ้างครับอ่ะราคานักเตะก็คร่าวๆประมาณนี้แหละนะอย่างที่ซื้อมานะครับอ่ะเริ่มที่ตัวแรกครับผมปีกซ้ายเป็นทาคุมิมินามิโนะนะครับผมโอ้เร็วอยู่นะ114นะครับ stat overall team color นะครับก็มีบวกญี่ปุ่นแน่นอนครับญี่ปุ่นนี่บวก3แล้วก็ silver บวกอีก2นะครับประมาณนี้ stat คร่าวๆนะพลังแฝงก็จะมีได้รับบาดเจ็บยากแค่อันเดียวนะครับเดี๋ยวยังไม่ใส่โค้ดเดี๋ยวเราค่อยไปใส่โค้ดตอนจะไปเตะแล้วกันนะแล้วก็หน้าตัวเป้าครับผมเป็นชินงิโอกาซากินะครับ ตามนี้เลยมีเลี้ยงบอลได้รวดเร็วมีปอดนะครับผมเล่นได้ดีแม้ทีมจะโดนนำนะปีกขวาครับผมเป็นคุโบะนะครับ อุ้ย120เลยนะเริ่มต้นเนี่ยสปีดต้น เอาเรื่องอยู่ มีคล่องตัวด้วยนะพลังแฝงชอบเล่นลูกทักษะนะครับเลี้ยงบอลหนีเวลา 1-1 ได้ดีครับส่วนกลางตัวรุกนะครับผมเป็นอังเดคามาระไม่ใช่ดิคามาดะนะครับผมอังเดอะไรล่ะเป็นคามาดะนะพลังแฝงก็สร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดีนะครับเลี้ยงบอลหนีเวลา 1-1 ได้ดีนะครับเป็นปี 21 TS นะครับกองกลางอีกหนึ่งตัวครับผมเป็น คากาวะนะครับผมชินจิคากาวะนะครับพลังแฝงมีเล่นชอบเล่นลูกทักษะสร้างโอกาสนะครับผมเลี้ยงบอลนะครับเลี้ยงบอลหนีเวลา 1-1 นะกลางตัวรับเป็นฮาเซเบ้ที่ขายไม่ออกจนทำให้ผมอยากทำฟูลทีมนี้ขึ้นมานะครับก็คือตัวนี้เลยความอึด129โอ้โหเอาเรื่องมียิงไกลอะไม่ใช่หรอส่งไกลแม่นยำครับพลังแฝงแบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นนากาโตโมะกับซากาอินะครับโอ้โหนากาโตโมะวิ่ง116เลยนะ เอาเรื่องอยู่ถนัดสองเท้าด้วยพลังแฝงมีโยนบอลจากด้านข้างนะแต่ซากาอิไม่มีนะเซนเตอร์2ตัวก็จะเป็นโทมิยาสึนะครับผมแล้วก็โยชิดะตามนี้เลยความเร็วไม่มีเลยนะกองหลังไม่รู้จะเอาอะไรไปวิ่งทันเขานะไม่มีพลังแฝงสักตัวต้องใช้โค้ชล้วนๆแล้วแหละนะครับส่วนผู้รักษาประตูนะครับผมเป็นคาวาชิมะนะครับคาวาชิมะตัวนี้พลังแฝงอะไรวะเนี่ยมักอยู่ตำแหน่งเดิมเมื่อมีการโยนบอลไม่ขยับเลย <laughs> ตามนี้นะครับขี้เกียจตีไม่ใช่แล้ว PLH เดี๋ยวผมใส่โค้ดแป๊บนึงเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าเราจะชนะหรือเปล่าไปชมกันทุกคน ปั่นไม่ดีว่ะโอกาซากิ
เซฟได้อย่างไม่ยาก
ยิงปั่นไม่ได้ครับโอกาซากิน่าจะต้องยิงซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง โอ้โหไม่ถึงโยชิดะ
และจังหวะ คริสเตียโนโรนัลโดทำได้ครับ
เชี่ยมากโอ้ยอย่าบอกนะ ใครวะนั่นมันเติมถึงหน้าโกเลยอะ
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
บรูโน่แฟร์นันด์วิ่งเร็วกว่าโยชิดะได้ไงวะ
และก็เป็นโอกาสลองส่องของเขาเลยครับ
วิ่งไม่ทันเลยทุกคน
ลูกนี้เขาเล่นได้ฉลาดเลยครับ และลูก
ฮาเซเบะ
ครับที่
มินามิโนะโอ้โห
ได้สวยงามเลยครับ
ชนเสา มันน่าจะเข้าตั้งแต่ฮาเซเบะแล้วแต่ ยิงเท้าที่ไม่ถนัดนะถ้าเข้าขวาน่าจะเข้านะเมื่อกี้
พ็อกบา
โอ้แต่มินามิโนะพลาดอย่างแรงครับ จ่อๆไม่เข้า
ฮาเซเบะ
คากาวะไม่ทันด้วยโอ้ย
โอ้เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ
เกือบเข้านั่นน่ะ ขนาดตรงตัวนะเกือบเข้านั่นน่ะ <chuckles>
พ็อกบา
เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ
โอเคช่วยเซฟอยู่
และจังหวะ
โอ้โหยิงไกลลูกเลียด
ผู้สาตัวพุ่งไปเซฟได้สวยงาม
คมจังวะ
มาแล้วครับพวกเขาได้ฟรีคิกครับ
โอ้โหเข้า
ดูฟรีคิกลูกนี้ครับโอ้โหต้อง
เชี่ยเอาเรื่อง แอนโทนีเหรอ คมมาก
คงต้องบอกประตูให้มาก
โอ้ความเร็วมันเร็วมากนะแต่มันวิ่งเหมือนแบบไม่ทันเขาเลยอะส่งบอลก็ไม่ตรงแล้วอะทุกคน
ข้ามเลยครับ
เอาอะไรไปเล่นได้มันเล่นไม่ได้ <chuckles> โอ้แรชฟอร์ดปีนี้วิ่ง
มายา
เร็วเหรอวะ
เป็นโอกาสทองของเขาครับ
โอ้โห
ตอนที่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะเข้าไปถึงบอลกันให้ได้เลยครับ
ยิงไม่นี่เลยอะ ยิงเหมือนไม่อยากได้ประตูอะทุกคน <chuckles> ไม่คมอะไรเลยอะ
ฮาเซเบะ
เล่นยากมากอะ โอมิยาสุโอเค โอ้โหส่งอะไรวะเนี่ย คากาวะส่งเหี้ยมากใช่คากาวะไหมเช็คดิ
ลูกนี้เขาทำได้เยี่ยมครับ
ไม่ใช่ฮาซาเบะนี่หว่าไอ้เหี้ยบวก8ด้วยนะประเด็นน่ะ โอ้โห
ยิงลูกนี้โอ้โหได้ลุ้นเลยครับแต่บอลก็หลุดออกนอกกรอบไปอีก
แล้วมึงจะวิ่งตัดมาทำไมเนี่ย โอกาซากิ ถามจริงอะไรวะ ปั่นสวยๆเลยนะเนี่ย ทาคุมิ มินามิโนะ วิ่งตัดมาให้ หมดคำจะเว้า กะว่าจะส่องมุมบั๊กสักหน่อย
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
วิ่งไม่ทันสักตัวเลยเหรอวะเนี่ย ถามจริง ความเร็วมันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังพาบอลผ่านไปได้ครับ และได้ลุ้นประตูครับ
คากาวะ โอ้โห เน้นๆยังไม่เข้านะ
ไปได้สวยมาก
อังเด คามาดะ โอ้โห ยิงไกลก็ไม่ได้อีก
ประตู
ยิงในกรอบก็ยิงไม่เข้าอีก ต้องยิงยังไงวะเนี่ย ทีมนี้
ทำได้เยี่ยมครับผ่านบอลไปได้สวยเลย
โอ้โหกาซากิอีกแล้ว
มาแล้วครับเขาลองลุ้นแล้วครับ
โอ้โหไม่เข้าอีก โอเค
แล้วก็
มิสุ
จังหวะในการครองบอลไปอีกครับ
ดักดีอยู่เนี่ย
เปิดไปและจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
มินามิโนะโอ้โหยิงไม่ค่อยหนีมือนะ แต่แรงเกือบไม่เข้าครับ
ลูกนี้เป็นประตูครับ
โอ้ ยิงไม่หนีมือเลยอ่ะทุกคนหักข้อลูกนี้นะโลช็อต
เอาละครับมีประตูแรกของเกมนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ต้องรอมาจนถึงช่วงเข้าสู่ครึ่งหลังนี่แล้วครับแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการนะครับจังหวะนี้
ยิงไม่หนีมือเลยแต่ว่ายิงแรงแค่นั้นเลย ผู้รักษาประตูโน้มตัวเซฟไม่ทันกว่าจะได้ประตูครับ แสนยากลำบากจริงๆ
เข้าสกัดได้ดี โอ้โห
โอ้โหยิงแต่ละตัวอะไรครับเนี่ย
เซฟที่สุดยอดเลยนะครับ คว้าบอลได้ติดหนึบติดมือเลยครับ
ไม่ปั่นอะไรให้ดีๆหน่อยเหรอเพื่อน สาเรียกเท้ายิงให้เลยนะเมื่อกี้นะ เข้าขวาปั่นโค้งๆเลยนะ ในหัวนะ ในหัวคิดแบบนั้นนะ แต่อะไรครับเนี่ย อามิโนะ
และก็เป็นโอกาสลงซ้อนของเขาเลยครับ
โอ้โหไม่เข้าอีก ถามจริง
และลูกนี้ยิงเลยครับ
มันจะไม่เข้าจริงเหรอวะ
ยิงได้อย่างเฉียบพลันเลยนะครับเป็นประตูครับ
มินามิโนะเบิ้ล2 โอเค
แต่
น่าจะเข้าตั้งแต่ลูกแรกแล้วอะ
ครับ
มันยิงไปตรงตัวผู้รักษาประตูอะ ผมเลือกทิศทางอย่างดีนะแต่ยิงไปอีกทางอะ
เกมเดียว และต้องภูมิใจอย่างสุดขีดอย่างนี้เลยครับ
เหมือนกับมันส่งไม่ตรงบ้างอะไรบ้างเงี้ย ยิงก็ไม่ตรงอีก โอ้ ยิงลูกปั่นก็ไม่ได้อีก แต่ละตัวเล่นยากมากครับ นากาตะวิ่งเร็วอยู่นะเนี่ย ไปคามาดะ
น่าจะผ่านไปได้นะครับ
คามาดะ
และเขาก็ยิงเลยครับลูกนี้ไม่เป็นประตู
โอ้โห ติดขา คามาดะยิงไม่ดีเลย จะว่าจะ ยิงลูกปั่นหรือยัดเต็มข้อนะ ยิงไม่ได้เลยอะ
บอลให้เพื่อนไปได้สวยเลยครับ
อุ๊ย
และ
อุ๊ย เกือบโดน
นี่ผู้สาตัวพุ่งไปเซฟ
ล็อกอย่างสวย อย่าเพิ่งหมด โอ้โห ดู แล้วดูส่งบอลนะ ส่งบอลยังไม่ตรงเลยอะ เดี๋ยวไปดูแมตช์ที่3กัน ปั่นด้วยขวาโอ้โหมินามิโนะ
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
เปิดเกมมาก็ยิงแล้วทุกคน นั่งเงียบตั้งนานครับแมตช์3ไม่รู้จะชนะหรือเปล่าขึ้นนำอีกแล้วขึ้นนำเร็วอีกแล้ว ปกตินี่ขึ้นนำเร็วแบบแพ้ตลอดนะอ่ะมีลูกปั่นให้เห็นเป็นลูกแรกครับตั้งแต่เล่นมา
เนมา
เปิดลูกนี้มาได้สวยแล้วครับ เป็นโอกาสทองของเขาครับผู้รักษาประตู
อุ้ย เกือบโดน
ไว้ได้สวยมากครับแล้วก็เซฟไว้ได้เยี่ยมเลย
ประตูเซฟเฉยบวก 1อ่ะเนี่ย นี่จะตีอะไม่ใช่นะตีนั่งตีนี่เสียเวลามากครับกว่าจะติดบวก 5 ขนาดเมื่อกี้ตีบวก 3ยังแตกอ่ะ
เขาก็เซฟลูกนี้ไว้ได้ครับ แล้วก็ไป
เกือบโดนอีกแล้ว
ครั้งครับผู้รักษาประตูเซฟได้สวยงามเลย
ชาบอมกึน
ชนะออกไปครับ
ฮิโรกิ ซากาอิ
ไปแล้วคุโบะ
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
คุโบะ ความเร็วคุโบะ
และลูกนี้ยิงเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวนะ
ลูกนี้เขาพลาดไปจริง
ยิงปกติเลย ไม่ถึงครึ่งหลอดด้วยซ้ำ ถึงจะครึ่งหลอดก็น่าจะเข้าอ่ะเมื่อกี้ เท้าถนัดด้วยอ่ะ คืออะไรครับเนี่ย
โอกาซากิ
โอ้โหคุโบะ
เป็นบอลของผู้รักษาประตูเลยครับ
เดี๋ยวนะบวก 6เลยนะกูซื้อมา 2,000 กว่า M โอ้ยโอกาสยิง เน้นๆครับหลุดเดี่ยวครับ แต่ยิงข้ามคานครับมันไม่น่าข้ามอ่ะ
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
จริงมันไม่น่าข้ามจริงโอ้ยยิงแต่ละตัว <chuckles> กุละท่อไอฟูก็ดูไว้นะคุโบะตัวนี้
มาโกโตะฮาเซเบะ
น่าเล่นไหม ลูกโค้งๆดูดิ มินามิโนะโอ้โหเกือบเข้าแล้วน่ะ เกือบเข้านั่นน่ะ โอ้โหมินามิโนะ ยิงเต็มข้อวานเดอร์ซามันตัวยาวไงวานเดอร์ซาตัวมันยาวไงมันเลยเซฟได้ไงถ้าเป็นตัวอื่นน่าจะเข้าไปแล้วนะคาซิยาสนาบาสอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเข้าไปแล้วนะ
นากาโตโม
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ และเขาก็ยิงเลยครับ
โอ้โหกูถามจริง
สตูเซฟได้ก็จริงนะครับแต่ลูกกระชอกออกไปครับ
ถามจริงไม่ได้ยิงหนีมือไปไหนเลยถ้าเต็มข้อผมว่าน่าจะเข้าอยู่แหละ ไปยิงลูกเลียดซะแล้วไง
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนดู
ยากเลยนะเนี่ยถ้าไม่ได้ลูกขึ้นนำเนี่ย คือเราแบบ
มาแล้วครับพวกเขาได้ฟรีคิกครับ
มีโอกาสเสียเลยนะเนี่ยครองเกมก็ยังไม่ได้นะแต่ยังบุกต่อเนื่องอยู่นะฮาเซเบะ
ยิงไม่ได้ครับ
โอกาซากิ โอกาซากิ
โอกาซากิ
โอ้โหเกินโอ้โหเกินไอ้เหี้ยใบแดง โอ้ เดี๋ยวนะ AI FIFA เดี๋ยว เฮ้ย โอ้โหถามจริงครับ
ฮาเซเบะ
โอ้โหอ่านเกมขาดครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
ไม่ได้แดงครับหลุดเดี่ยวนะ โอ้กูท้อเล่นกูเห็นแบบนี้แล้วกูท้อทีมกูยิ่ง
ชินจิคางาวะ
ยิงไอ้นี่อยู่ยิงยากอยู่นะเฮ้ยเดี๋ยวผมงงกับช็อตเมื่อกี้มากนะอะไรครับเนี่ยมันน่าได้แดงอ่ะเพราะมันหลุดเดี่ยวอ่ะโอ้โห
มาแล้วครับตูยังคงเซฟได้อย่างสุด หรือเปล่าครับ
หมดคำจะพูดครับ
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
โอ้มันน่าได้มากเอาจริงๆ
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
โอเค มินามิโนะปั่นอีกลูกครับ
นี้ก็เรียบร้อยครับ
อะไรวะเนี่ย ช็อตเมื่อกี้มันน่าได้แดงมากนะวารานอะ ไม่ได้ได้ไงวะ
สามารถทำประตูได้แล้วครับเป็นลูกที่2ของเขาในเกมนี้นะครับ
งงเลยอะ มินามิโนะอีกแล้วน่าจะมีแค่ไฮไลท์ที่มินามิโนะยิงประตูได้นะใช่ไหมนัดที่แล้วก็มินามิโนะนี่ยิงอะ2ประตูอะนัดนี้ก็มาอีก2ประตูอะ
บอก
เอ้า
แฟรงค์แลมพาร์ด
<chuckles> ทำเหี้ยอะไรวะของโยชิดะโอ้ บอกเลยว่าโยชิดะรั่วมาก
บอลออกหลังไปครับ
เป็นกองหลังที่รั่วมากครับถ้าได้ชนก็เอาอยู่อะแต่ถ้าแบบลูกโง่อะคือโง่เลยอะ
มาโกโตะฮาเซเบะ ชินจิคางาวะ
มาอีกแล้วนะมินามิโนะ
และก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
มินามิโนะ โอกาซากิมงเน้นๆโอ้โหชนเสา
บอลชนคานครับกลับออกมาอีกครับ
เดี๋ยวนะโคตรโล่งเลยนะโอกาซากิเมื่อกี้
และลูกนี้ยิงเลยครับ
คากาวะโอ้โห คือมันโล่งโล่งจนไม่รู้แบบ
ลูก ใกล้เคียงกับการจะได้ประตูเลย
ใครจะมาแย่งแล้วอะ <chuckles> ยังโหม่งไม่เข้าเหรอวะชนคานเหรอวะ
เดบราย
แปลกมากเลยนะ
บุมกุล
มันทะแม่งทะแม่งเลยนะ <chuckles> ไป โอกาซากิอื้อหือไม่ใช่นี่หว่าคากาวะ
แล้วก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูยังคงเซฟได้ เลี้ยงผ่านและได้
โอเคโอ้โหดาบสอง
ว่าคงจะโวยครับกองหลังครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ดวงช่วยครับลูกนี้ บอกว่าดวงเขาเยอะอยู่นะเนี่ย
สกัดไม่ทันครับจังหวะนี้เสียประตู
ผมยิงแบบ หลายลูกแล้วไม่เข้าเลย
พยายามที่จะ และเขาก็ยิงเลยครับ
โอ้เต็มหลอดโทษที
โอ้บอล
มาโกโตะฮาเซเบะ
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
เรียบร้อยคามาด้า
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
คามาดะครับผม ซัดด้วยซ้ายนึกว่าจะไม่เข้าอีกแล้ว
แล้วก็เป็นประตูอีกแล้วครับถึงตรงนี้
นึกว่ามันจะให้ผมฟาวล์นะนึกว่าจะเป่าฟาวล์ให้นะเมื่อกี้นะ
ไม่พลาด แล้ว
เปลี่ยนกุโบะออกดิ ลองเอา ฮารากุชิลงมาเล่นดิคามาดะลงไปเล่นกลางรับ เอ้าออกไม่เป็นไรมันจะจบเกมแล้วเล่นให้จบเลยแล้วกันไปเพราะออกช่วงท้ายเกมนะ80นาทีแล้วอะเนี่ย84นาทีแล้วอะออกทำไมวะน่ะต้องบอกว่ายิงยากมากนะทุกคนฟูลทีมเนี้ย
เกงกิฮารากุชิ
เพชรชิ่งกันดีอยู่นะแต่แบบยิงยากอะนะครับฮารากุชิถนัดเท้าไหนวะ
น่าจะผ่านไปได้นะครับ
ซ้ายหรือเปล่า
และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
ก็โอเคครับแมตช์นี้ถือว่าล้างตาได้
ดราม่าในการเปลี่ยนตัวจริงๆครับที่ข้างสนาม
มีแต่ใครวะที่ยิง
เป็นประตูที่สุดยอดจริงๆครับจากตัวสำรอง
มินามิโนะเนาะที่ทำไป4ประตูนะ2 แมตช์นะแมตช์แรกก็แพ้ไป
เขาอย่างนี้นะครับจะต้องบอกว่า
แมตช์ 2ก็ยิงได้2ลูกแต่เสมอนะแมตช์ที่ 3ก็ยิงไปอีก 2
ลงไปได้อย่างสุดยอดเลยครับเห็น super sub ไปเรียบร้อยแล้วครับ
ลูกปิดท้ายก็คือ
วันนี้โชว์อยู่ทีมเดียวเลยนะครับคุณสาธิต
คามาดะนะครับ แล้วก็เขาออกไปแล้วตอนนี้
ยิงประตูได้มากกว่าครับ
แต่เรายังเล่นต่อนะเพราะว่ามัน
และจงประตูพุ่งได้สวยมากครับแล้วก็เซฟไปได้สวย
เซฟเฉยเพราะว่ามันจะหมดเวลาแล้วเสียดายแมตช์นะจะรีวิวเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วนะครับไม่ใช่อะไรนะมันเหนื่อยตอนตัดครับตอนทำอ่ะมันสนุกครับมันได้เล่นไง แต่ตอนตัดมันต้องนั่งเพ่งไง
สวยงามอีกครั้งครับ
เออ อ่ะเดี๋ยวไปสรุปกันครับผมโอเคครับก็มีประมาณนี้แล้วกันนะแผนพอมาเปลี่ยนมาใช้แผนนี้คือเล่นดีอยู่นะแผนแรกที่ผมใช้แมตช์แรกคือแบบเหี้ยมากกองหลังหลุดบ่อยมากอ่ะเดี๋ยวมาสรุปกันครับผมตัวแรกที่ผมให้ MVP ในคลิปนี้เลยนะครับก็คือทาคุมิ มินามิโนะครับผมเล่นดีมากยิงปั่นดีอยู่นะทุกคนแต่นอกกรอบนี้อาจจะแบบเบาๆหน่อยนะแต่ในกรอบนี่คือหายครับส่วนคุโบะภาพจำเลยลูกหลุดเดี่ยวเชี่ยยิงข้ามคานไม่ได้ยิงแรงเลยถ้าครึ่งหลอดมันยังไงมันต้องเข้าอยู่แล้วนะแต่ตัวนี้ไม่ถึงครึ่งหลอดด้วยซ้ำมั้งนะครับไม่เข้าครับข้ามคานด้วยไม่โดนเซฟด้วยส่วนโอกาซากิก็ถือว่าโอเคแต่แบบยิงปั่นไม่ได้นะตัวนี้แต่ยิงเต็มข้อก็ยังไม่ได้ไอ้นี่สักเท่าไหร่นะครับคือแล้วก็คากาวะนี่ส่งไม่ตรงเลยฮาเซเบะเนี้ย ไม่ตรงเลยนะแต่เล่นดีอยู่โอเคอยู่ส่วนโทมิยาสุก็ถือว่า tackle ได้ดีนะชนได้ดีส่วน โยชิดะก็ชนดีไหมก็มันก็ดีอะนะแต่ว่ามันหลุดตำแหน่งค่อนข้างบ่อยรั่วค่อนข้างบ่อยนะครับ ส่วนแบ็กซ้ายส่วนแบ็กขวาซากาอิเนี่ยถือว่าเล่นดีเลยแต่เพียงอย่างเดียวคือวิ่งช้าไปหน่อยนะถ้าวิ่งแข่งกับใครคือไม่ทันนะนากาโตโมะครับปิดต้นนี่ได้อยู่แต่วิ่งแข่งใครก็ไม่ได้อยู่ดีหลุดตำแหน่งบ่อยด้วยไม่ค่อยคืนตำแหน่งด้วยไม่รู้เป็นไรนะส่วนผู้รักษาประตู ตัวนี้ไม่เซฟเลย <laughs> เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นบวก1นะเมื่อกี้ถือว่าช่วยเซฟอยู่นิดนึงนะประมาณนี้นากาตะก็ส่งไม่ตรงนะตามนั้นแล้วกันนะสำหรับฟูลทีมงบน้อยนะผมฟูลทีมญี่ปุ่นนะครับมูลค่าทีมก็ 13,300M นะประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้าว่าผมว่าจะผมอะไรล่ะว่าผมจะทำฟูลทีมอะไรลิ้นพันและขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับทำดึกนิดนึงนะครับก็เลยเบลอๆหน่อย อ่ะฝากท่านผู้ชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมก็ใครไม่ชอบก็กดไม่ชอบมาแล้วกันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปเนาะคลิปแจกรหัสตอบคำถามแจกรหัสยังมีอยู่นะครับแต่เหมือนเดิมนานๆมาทีนะครับผมวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ฝากท่านผู้ชมนะครับผมไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าถ้าใครอยากให้ผมทำฟูลทีมอะไรก็ลองคอมเมนต์มาเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยครับต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว